สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญคะ
สวัสดีครับน้องหมิวครับ
วันนี้วันพฤหัสบดีแล้วนะคะ เราจะมาจับตาเรื่องอะไรกันบ้างคะ
จับตาเรื่องชายแดนกัมพูชาไทย
โอ้ยร้อนอยู่นะคะ
ยังร้อนอยู่นะครับเมื่อวานแม่ทัพนายกองก็ส่งมอบตำแหน่งกัน ทุกแนวรบเลย
ใช่ค่ะ
เออคึกคักมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพภาคที่หนึ่ง
อืม
บิ๊กไก่แม่ทัพคนใหม่เนี่ยก็คึกคักนะดูอาการแล้ว
บิ๊กไก่นะ
บิ๊กไก่
อืม
พลโทวรยศเหลืองสุวรรณ
ค่ะ
แต่ว่าของจริงจะเป็นอย่างไรนั้นนี่ ต้องตามไปดู
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาพูดคุยจับประเด็นเพิ่มเติมเติมเต็มเรื่องนี้กันนะคะ แขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้เราได้รับเกียรติจากพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ ท่านเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ และเป็นอดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ททบห้าที่สำคัญ ท่านเนี่ยเป็นอดีตที่ปรึกษาแม่ทัพภาคที่หนึ่งด้วย
ตรงนี้แหละสำคัญยิ่งนะครับ
เชี่ยวชาญเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะคะ ต้อนรับพลเอกรังสีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านรังสีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณสลามคุณหมิวและท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับก็ถามตรงๆเลยดูอาการของท่านบิ๊กไก่เมื่อวานแล้วนี่ก็คึกคักดีนะคือสังคมกำลังเฝ้ามองว่าหนองจานหนองหญ้าแก้วนี่มันจะจบลงอย่างไรบางคนอยากให้เคลียร์แล้วอยากจบแล้วท่านรังสีคิดว่ามันแนวโน้มจะเป็นยังไงครับ
ครับ คือแบบนี้ฮะเราต้องจับตาดูวันที่สิบตุลาคมนี้นะครับเพราะว่าเป็นวันที่เรากำหนดนะฮะเส้นตายกับทางกัมพูชาว่าจะต้องอพยพประชาชนจากหมู่บ้านหนองจานกับหนองย่าแก้วเนี่ยออกไปถูกไหมครับตามหนังสือที่เราส่งไปที่ผู้ว่าบัญเจบัญเจนะฮะ
อ่า อ่า
คราวนี้ผมผมผมดูแล้วเนี่ยจะออกประมาณสามฉากทัศน์
ยังไงบ้างคะ
อืม
นะฮะ ก็ฉากทัศน์แรกเนี่ยพอถึงวันที่สิบเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็จะโยนไปที่การประชุม จี บี ซี ว่าให้ไปคุยกันที่ประชุม จี บี ซี
อ่า
นะครับฉากทัศน์ที่สองเนี่ยคือไทยเข้าไป ทางฝ่ายไทยเข้าไป จับกุมอ่ะหรือว่าจะ ผลักดันให้พ้นไปจากหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านนี้แต่คนกัมพูชาไม่ยอม
ครับ
นะครับ ก็คือขัดขืนนะนะครับ
ค่ะ
สามเนี่ย ที่ผมไม่อยากให้เกิดเนี่ยคือพอเราใช้กำลังเข้าไปเนี่ย
อืม
นะครับก็จะถูกการตอบโต้ก็คือเกิดการปะทะกันนะ
ครับ
ครับมันจะเกิดได้แค่สามฉากทัศน์เนี่ย
โอ้โหดูอาการ
คราวนี้
เชิญครับ
คราวนี้ถ้าเป็นฉากทัศน์ที่หนึ่งที่สองเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณอนุทินเนี่ย จะทำงานยากจากนี้ไปนะฮะเพราะว่าวันที่สิบเนี่ยผมถือว่าเป็นวันกำหนด นะฮะการแก้ปัญหาไทยกัมพูชาว่าจะเดินหน้าหรือจะถอยหลังครับ
อ๋อ
ทำไมทำงานยากเหรอคะ
วันกำหนด
คือคือแบบนี้ ที่ผมบอกแบบนี้เพราะว่าในสองหมู่บ้านเนี่ยมันอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยชัดเจนคืออยู่ในพื้นที่ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับประชาชนพวกนี้บุกรุก และ มาเข้ามาอยู่เนี่ยลุกล้ำเราเนี่ยเป็นเวลาสี่สิบหกปี
ค่ะ
ครับ
นะสามเนี่ยเราส่งหนังสือแจ้งเตือนไปแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าความชอบธรรมความถูกต้องในพื้นที่นี้ขนาดนี้แล้วเราไม่สามารถที่จะผลักดันคนกัมพูชาออกไปได้แล้วคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชนคนไทยที่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยที่อื่นไม่ต้องไปคุยแล้วคุณหมิวคุณสำราญ
อืม
ครับ
อืม
อืม
นะครับ อันนี้ง่ายๆเลยเพราะนั้นผมอยากให้ประชาชนทั้งประเทศรวมทั้งสื่อทั้งหมดต้องจับตาดูที่สิบตุลา เพราะว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่แบบโยนให้
อืม
จี บี ซี เนี่ยนะฮะไปคุยกันที่ จี บี ซี เรื่องนี้เนี่ยผมผมเชื่อว่ามันก็จะออกมาเหมือนเดิมๆแล้วการลุกล้ำอธิปไตยไทยเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกจำนวนมาก เพราะว่าเขาถือว่าเป็น บรรทัดฐานแล้วถูกไหมครับคือทำอะไรไม่ได้อะก็คือมันลุกล้ำแบบนี้แล้วมีอะไรก็โยนไปที่ จี บี ซี นี่ไงคุณหมีคุณสำราญผมนึงบอกว่า ไอ เอ็ม ยู สี่สามสี่สี่ที่บางคนเนี่ย พูดเหมือนเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันต้องยกเลิก
อือฮึ
เพราะว่าผมสังเกตดูฮุนเซนมันจะใช้มุกเนี้ยเพราะว่า
ครับ
ไอ เอ็ม ยู สี่สาม เนี่ยมันมี จี บี ซี เจ บี ซี อาร์ บี ซี เนี่ยรองรับอยู่ถูกไหมฮะสมมติมันทำผิดอะไรก็ช่างเนี่ยอ่ะก็บอกว่านั้นไปเจรจาบนโต๊ะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับมันถึงมีการลุกล้ำในบ่อนท่าเส้นบ่อนสายตะกูเต็มไปหมดเลยไง
ค่ะ
แล้วถ้าบ่อนสายตะกูนะฮะบ่อนท่าเส้นเนี่ยคุณไม่คุณไม่ยอมลื้อนะผมเชื่อว่าบ่อนที่สามที่สี่ที่ห้าจะขึ้นมาอีกเต็มเลย
อืม
อืม
แล้วก็ใช้โมเดลเนี้ยเพราะฉะนั้นผมบอกว่า ไอ เอ็ม ยู สี่สามสี่สี่เนี่ย มันเป็นอุปสรรคของเราถ้าเราคิดว่าเราจะ
ครับ
ทำการกวาดล้าง กัมพูชาที่มันลุกล้ำอธิปไตยเราทั้งชาวบ้านและทั้งสิ่งปลูกสร้างคุณต้องยกเลิก
งั้นงั้นงั้นนิดเดียวท่านรังสีไหนๆก็พูดถึง เอ็ม โอ ยู สั้นๆก่อนแล้วกันไว้วันหลังค่อยมาคุยยาว บางคนบอกถ้ายกเลิกแล้วนี่เข้าทางเขมรเลย
ครับ
อือฮึ
เขมรลากไปสู่
มัน
ยู เอ็น เลยสู่เวทีศาลโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนนี่กลัวเหมือนกันเออ
มันจะเข้าสู่เวียนได้ไงครับมันเป็นเรื่องของทวิภาคี
ไม่ไม่ ไปไปศาลโลกเขาบอกไปศาลโลกอืม
ถูกไหมครับ ครับมันมันแล้วเราไม่รับหน้าศาลโลกเราไม่ไปไอ้การที่ไอ้การที่เราไปเนี่ยเราพลาดไปเมื่อปีปีห้าสี่เราไงถูกไหมครับ
อ่า อืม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 
คือไปเสียพื้นที่บริเวณรอบเขาวิหารด้วยไง
อ่าอ่า
คือคือเราเราต้องยืนยันว่ามันมันต้องใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นแล้วก็
ครับ
แล้วก็จัดการในเรื่องการที่ใช้ จี พี เอส เนี่ยเข้ามาจับในเรื่องเส้นเขตแดน
อืม
เพราะนั้นถ้าถ้าเรายังคา เอ็ม โอ ยู สองตัวนี้อยู่เนี่ยมันจะมีปัญหาคือคุณเซนเนี่ยมันรู้นะครับและผมเชื่อว่าจะมีคนไทยสมคบคิดด้วยก็คือมีอะไรก็
ครับ
ก็ไปประชุม อาร์ บี ซี เสร็จแล้วก็มาประชุมเอ่ออะไรนะ จี บี ซี สุดท้ายก็ประชุม เจ บี ซี แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกัมพูชาก็ใช้วิธีนี้เหมือนเดิม
อ๋อ อ้าวสิ่งที่กลับมาที่หนองจานหนองยาแก้ว
ค่ะ
อ่าโดยส่วนตัวท่านรังสีคิดว่ามันจะจบยังไง
ครับ
สองหรือสามสามในโอกาสเกิดนี่ ก็มีแต่ว่า
ผมคาดการยากนะเพราะว่าแบบนี้ผมไม่รู้ใจนายกอนุทินนะครับ
อ๋อ
ผมอ่านใจ ทั้งเจ้าที่ปกครองกับกำลังตำรวจตรงนั้นว่ายังไง
ฮะ
แต่ถ้าเอาว่า ถ้าใจผมคิดของผมเองนะ
ครับ
เป็นผมอ่ะผมจะ เข้าเอาตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม
อืม
แล้วผมจะเตรียมรถแทรกเตอร์รถแบ็คโฮเข้าไป
อืม
แล้วถ้าปะทะเนี่ยทหารก็คือเอากำลังตำรวจกับแทรกเตอร์ถอยออกมาแล้วทหารเข้าเลย
อืมอืม
ยิงก็ต้องยิงครับเพราะว่าเรามันเล่นแบบนี้มันไม่จบไงใช่ไหมบางคนที่แบบโลกสวยอ่ะทุ่งลาเวนเดอร์
ครับ
ใช่ไหมก็คิดบอกว่าเอ้ยต้องคุยกันคุยกันแล้ว แล้วบางคนยิ่งพูดหนักว่าเนี่ยทำอะไรต้องคิดถึงหลักหลักมนุษยธรรมแล้วคนเคยคิดถึงหลักหลักมนุษยธรรมคนที่ตายไหมที่ปะทะครั้งแรกไหม
อืม
แม่ลูกที่กอดกันตายในเซเว่น นะประชาชนคนไทยที่ตายเยอะแยะการปะทะครั้งที่หนึ่งประชาชนคนไทยที่มีมีเอกสารสิทธิ์อยู่บ้านหนองจานแล้วถูกบุกรุกมาสี่สิบหกปี
ครับ ครับ
ใช่ไหมพูดแบบนี้คือผมว่าพูดแบบไม่ใช้สมอง
อืม ดูท่าทีของท่านแม่ทัพคนใหม่ท่านบิ๊กไก่นี่เป็นยังไงครับก็ดูแข็งแรงดีนะฮะ
คือแบบนี้ผมเนี่ยเวลาจะประเมินคนผมประเมินจากการปฏิบัติผมไม่ผมไม่ประเมินจากรูปลักษณ์
ครับ โอเค
หรือ หรือการหรือการแสดง
ครับ
นะผมผมจะมองว่าเมื่อ เข้ามาแล้วแล้วได้รับภารกิจแล้วเนี่ยสามารถปฏิบัติภารกิจให้ลุล่วงได้หรือเปล่า
อืมฮะ
เราต้องดูการการประเมินคนนะ เค พี ไอ คนมันต้องดูกันตรงนั้นนะ
ดูตรงนั้น
ดูผลงาน
แสดงว่าต้องดูหลังวันที่ สิบ ตุลาคมไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ดูวันที่สิบเลยแหละ
ดูวันที่สิบเลยครับว่าเพราะวันที่สิบเนี่ยที่ผมบอกอ่ะเป็นวันชี้ชะตาอนาคตของการแก้ปัญหาไทยกัมพูชาว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังถ้าเราทำอะไรไม่ได้ก็คือถอยหลัง
<laughs> อืม
แต่ผมเชื่อว่าไอ้หมู่บ้านนี้จะเกิดขึ้นอีกเยอะตามแนวชายแดนเพราะว่าคุณเซนมันจับจุดเราได้เนี่ย มันจะใช้วิธีเนี้ย แก้เผ็ดเราอ่ะหรือกวนโอยเราอ่ะว่ากูจะเอาคนกูเข้าไปแบบเนี้ยเอามึงมาไล่กูกูก็เอาม็อบมาปะทะแล้วมึงกล้าทำอะไร
ครับ
นะแล้วแล้วก็มัวเราเราเนี่ยมัวแต่กลัว ยู เอ็น ขึ้นสมอง
ครับครับ
ใช่ไหมครับ
ดังนั้นวันที่สิบ
นี่แหละมันคือมันคือจุดจุดอ่อนที่คุณเซนมันอ่านไต่เราออกตอนนี้
ดังนั้นวันที่แปดวันที่เก้า
คุณคุณเหมียวคุณสำราญเชื่อผมนะถ้าคุณกล้านะที่จะผลักดันมันออกจับกุมมันเพราะมันบุกรุก
ฮะ
อธิปไตยเรานะครับเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย แล้วรื้อบ้านมันเนี่ยต่อไปเนี่ยคนกัมพูชาก็จะไม่กล้าเข้ามาปลูกบ้านเพราะเพราะเขารู้ว่าเฮ้ยมันจับจริงหรือจริงเว้ย
อ๋อ เอาเป็นเลยเนาะใช้เป็นให้เป็นเป็นโมเดลเลย
ใช่ไหม เออมัน ไม่แล้วมันเป็นความชอบธรรมของเราผมถามว่าไอ้ ยู เอ็น น่ะมันเป็นตัวสร้างปัญหาให้เอานะคุณสำราญคุณหมิว
ครับครับ
เพราะมันมาขอเราใช้เมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาเป็นศูนย์ศูนย์แจกศูนย์ช่วยเหลือมาแจกอาหารแจกยาแล้วมันดันให้ไอ้คนพวกนี้มามาปลูกบ้านเพื่ออยู่กับมันเลยไอ้
ใช่ใช่
ยู เอ็น นะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ผมบอกให้ตัวดีเลยล่ะนี่เป็นตัวเริ่มต้นเลยอ่ะ ถูกไหมครับ
อืม ครับครับ
เพราะนั้นเราต้องเลิกกลัวในสิ่งที่ที่มันไม่เป็นธรรมกับเราได้แล้วแล้วเราเราถูกต้องทุกอย่างนะอยู่ในพื้นที่เราใช่ไหมครับคนของเราเนี่ยต้องไปย้ายอยู่ที่อื่นนะครับคุณคุณสราคุณเหมียวแล้วแล้วคุณสราคุณเหมียวเชื่อผมว่าถ้าคุณไม่กล้าเรื่องตรงนี้เดี๋ยวไอ้บ่อนนี่นะมันจะขึ้นตลอดแนวชายแดนเราเพราะไอ้คุณเซนมันรู้แล้ว
อืม
นี่ถ้าเกิด
ว่าไอ้ ไทยมันไม่กล้าทำอะไรกับเราหรอก
ค่ะ
แล้วแล้วเราขู่มันนิดนึงว่าเราจะเอามันขึ้นศาลโลกเราจะไปฟ้อง ยู เอ็น ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ เอ่อ นี่ถ้าเกิดออกมาในแนวทางที่สาม คือเราใช้วิธีการปะทะผลักดันออกไป คือไม่ว่ายังไงเราก็ไม่ยอมเนี่ย มันจะลามไปถึงการสู้รบแบบกัมพูชากับไทยรบกันจริงในพื้นที่ภาคที่สองด้วยเลยไหมคะท่าน
ไม่คุณหมิวคุณสำราญคิดนี้นะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย มันมีพฤติกรรมยั่วยั่วยุเราอะไรตลอดถ้าเราเอาจริงๆอ่ะมันนะผมเชื่อไอ้คุณเซมันถอยก็อย่าง
อ๋อเหรอ
อืม
เวียดนามมันกล้าที่ไหนอ่ะ เพราะเวียดนามก็เอาจริงอ่ะแล้วเวียดนามก็ไม่สนหรอกยูองยูเอ็นอ่ะ
อ๋อแสดงว่า ถ้าเราเอาจริงนี่
ใช่ไหมแล้วนี่มันในอธิปไตยของเราชัดเจนอ่ะผมถามว่า ยู เอ็น เนี่ยเขาก็รู้ว่าไอเนี่ยมันมาอยู่ในพื้นที่เรามาสี่ สี่สิบหกปีอยู่ในเขตเรายู
ครับ ครับ
เอ็น ยังมายุ่งได้ไง ผมไม่เข้าใจตรงเนี้ย
อืม
ศาลโลกศาลโลกมันจะยุ่งอะไรฮะ
อืม
ถูกไหมครับเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่เรา
ฮะ
มันจะไปฟ้องศาลโลกยังไงอะแล้วแล้วที่ผมบอกให้ปะทะหมายถึงว่าถ้ามันยิงเราก่อนนะ
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ
คือไม่ไม่ใช่ว่าเราไปยิงเขาก่อน
เราก็เราก็บันทึกเทปไปเลยครับแต่ว่าจริงๆเราเข้าไปเนี่ยเราต้องเชิงรุกคือจับกลุ่มมัน
อ่า จับกุม
จับกลุ่มคนของมันนะจับขึ้นรถไป แล้วก็รื้อบ้านเพราะว่าเรามีสิทธิ์เต็มที่แล้วเราแล้วเราเรามีความชอบธรรมเพราะเราหนังสือเราเราเรามีหนังสือแจ้งเตือนไปแล้วถูกไหมครับ
อ่า ครับ
มันมีแค่นี้ครับคือครับ
แต่พื้นที่ พื้นที่ตรงนั้นกัมพูชาจะกล้ายิงมาเหรอคะ ท่านรังสี
ก็ไม่แน่ครับเพราะคุณอย่าลืมว่าไอ้คุณเซนนี่มันทำได้ทุกอย่าง
อืมอืม
แต่ตรงนั้นมันเป็นคาสิโนนะ
ถูกไหมมันมันยิงมาก่อนทุกครั้งอะแล้วมันก็ไปฟ้อง ยู เอ็น ว่าไปไปประณามว่าเรายิงมันก่อน
ว่าเรายิง อืม
นะเดี๋ยวนี้
อ่า
การบันทึกเทปว่า ทำได้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับ เอาว่าเราก็จากเบาไปหาหนัก
เสียงปืนปั้งเนี่ยนัดแรกเนี่ย
ฮะ
ในในในกล้องของเรามันบันทึกเวลาอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับเอาว่าเราก็ต้อง
คือผมผมว่านะที่ไอ้คุณเซนเนี่ยนะมันกล้ากับเราเนี่ยมันมีฝ่ายเราเนี่ยสมคบคิดคุณเชื่อผมอะ
เหรอ
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
อ๋อ
มีแน่นอนนั้นในฮุนเซนมันจะกล้าขนาดนี้ไงประเทศมันเล็กเราต้องเยอะ
เอ้ยแต่เราเปลี่ยนรัฐบาลแล้วนะคะท่านรังสีคะ
ถูก มันไม่เกี่ยวฮะแต่ไอ้ไอ้พวกผมคิดมันไม่จำเป็นต้องอยู่รัฐบาลนะมันอาจจะแบ็คทุกรัฐบาลก็ได้คุณรู้ได้ไง
อืมอืม
อ๋อ
ถูกไหมครับไอ้พวก deep state อ่ะ
ใช่ ใช่ ครับ
ถูกไหม
ครับ
ที่เขาเรียกกันนะ deep state deep state อ่ะผมก็ไม่รู้ว่าว่าเป็นใครนะแต่แต่ผมผมอ่านแล้วคือฮุนเซนเนี่ยมันมันผิดสังเกตนะถูก
อ่า
อืม
อ่าใช่
ไหมครับ
มันดูกล้าใช่ไหมคะ
ไม่ฮะมันมีวิธีการที่จะประนามเราฟ้องเองแล้วมันจะมีคนเราในประเทศบางคนเนี่ยออกมาพูดเลยบอกไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะไปแพ้ใน ไอ ซี ซี
อืม
เดี๋ยวเราจะเสีย ความเป็นอัตลักษณ์ในเวทีโลก นะผมผมเห็นเวลาเขารบกันเนี่ยตอนนี้ที่มีปัญหาไม่ว่าจะอิหร่านอิสราเอลรัสเซียยูเครนปะอีเดียนปากีสถานก็ไม่เห็นสนใจเลย
ค่ะ
ครับครับ
และจริงๆเราไม่ได้เป็นฝ่ายบุกรุกนะ
ค่ะ
อืม
ฮุนเซนมันทำกับเราตลอดเวลา ถูกไหมครับแต่ผมสงสัยอะว่าผมผมจึงตั้งข้อถามแน่แน่แน่เอาผมตั้งข้อสงสัยให้กับคนไทยทั้งประเทศเลยนะ
อ่า
ว่าว่าทำไมเนี่ยไอ เอ็ม ยู สี่สามสี่สี่ที่มันไม่เป็นสนธิสัญญาเนี่ยแต่แต่ทำไมไอ้บางคนเนี่ยมันพูดเหมือนกับเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์อะ ที่ที่ถ้าประเทศไทยเราขาดเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเราจะเสียดินแดนเราจะแพ้เขมรอะไรแบบนี้ผมคุณคุณหมิวคุณสำราญเข้าใจไหม
อืม ครับ อ้าวสัปดาห์หน้าเนี่ยขอจองคิว เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่สักรอบนะท่านรังสีนะฮะ วัน
ได้ครับได้ครับ
โอเควันนี้เอาวันที่สิบตุลากันก่อนโอ้โหเป็นหมุดหมายที่สำคัญมาก
ได้ครับได้ครับ
ขอบพระคุณนะท่านรังสีครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณหมิวคุณสำราญนะ
พลเอกรังสีกิติยานทรัพย์
แต่ผมนี่ส่วนตัวนะน้องเหมียวค่อนข้างเห็นด้วยว่าเที่ยวนี้ต้องเอาจริงอะ
อืม
ถ้าไปแย่อีกนะทำครึ่งครึ่งกลางๆนะ
ค่ะ
เขมรได้ใจ
คือถ้ามัน
ไม่จบไม่สิ้น
ไม่เกิดการเอาจริงสักทีนะพี่สำราญนะ
อ่า
หมิวว่าไม่จบ
ไม่จบ
ไม่มีทางจบ
คืออย่างน้อยเที่ยวนี้มันต้องเฟสนี้ต้องให้จบที่หนองจานหนองยาแก้วให้ได้
อืม
แล้วจะทำให้มันที่อื่นมันหมอบไปด้วยพอสมควรอาจจะไม่จบเด็ดขาดนะ
ค่ะ
ก็ขั้นตอนนี่คือจริงๆก็ที่ท่านรังสีว่าคือ เอาตำรวจนำ
ใช่
ไปจับใส่รถเลยถ้าคุณยังฝืน ไปยื่นโนติสก่อนให้เขาออกไป ภายในกี่นอกี่นอว่าไปถ้าอย่างนั้นก็คือจบจับใส่รถหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าแล้วก็บุกเข้าไปบุกเข้าไปจนถึงเส้นปฏิบัติการของเรา
ค่ะ ค่ะ
ถ้า เขาไม่ยอมเราก็ต้องดันต่อไปขณะที่ต้องมีหน่วยไปเคลียร์บ้านด้วยนะ
อืมอืม
ต้องรื้อเลยประมาณนั้น
เอาง่ายๆหนองจานหนองยาแก้วอยู่ในแผนที่ประเทศไทย
ใช่แต่ไม่ใช่ไปยิงเขาก่อนนะแต่ว่ายกเว้นเขาเขวี้ยงไม้ขว้างปามาเราก็ใช้กระสุนยางใช้แก๊สน้ำตา
ค่ะ เบาไปหาหนัก
เบาไปหาหนัก